ช็อปสินค้าของดีทั่วไทยกับพี่ไพรที่ Thailand Postmart
สวัสดีครับพบกับผมสงกรานต์อัจฉริยะทรัพย์
สวัสดีค่ะ บุญกนภัทรชินวงศ์ค่ะ
ในช่วง
บุญช่อง
สงตอบ
นี
อะไรลูกอะไร
่ สีแดงแรงฤทธิ์ทรงพลังดั่งเฟอร์รารี่
แรงฤทธิ์ โอ้ย
แต่จะมาพูดเรื่องถึงกระบะ
ว่า
มันเกี่ยวอะไรกันเนี่ยอาจารย์
เกี่ยวสิมันต้องเกี่ยวเรื่องรถไงหนูกำลังพูดรถขับถึงท้องถนนมันเกิดอะไรขึ้นลูก
มันเกิดขึ้นอย่างนี้ค่ะอาจารย์ตั้งใจฟังนะ
เออ
รถกระบะค่ะเขาเลี้ยวค่ะเขาเลี้ยวตัดหน้ารถจักรยานยนต์ทีนี้ก็คือชน
ตูม
ตูมทีนี้คือผู้เสียหายค่ะเขากระเด็นไปอยู่หลังรถกระบะ
อ้าว
แต่คุณขับค่ะคุณพี่คนขับ
มันต้องขับไปพาไปส่งโรงพยาบาล
อาจารย์ไม่ได้ไปส่งโรงพยาบาลแต่เอาร่างของเขาเนี่ยโยนฟิว
ไปทิ้ง
ทิ้งในซอย
คุณเจตนาจะฆ่าเขาสิลูก
บุญว่าเล็งเห็นผลแบบนี้ต้องมาและเจ้าหน้าที่นะคะเข้าช่วยเหลือนายบุปผาค่ะสารีอายุ 23 ปี สัญชาติลาวผู้บาดเจ็บหลังถูกรถกระบะคันนี้แหละค่ะเลี้ยวกลับรถตัดหน้าชนเปี้ยงผู้บาดเจ็บโอ้โหก็คือเละอ่ะอาจารย์คือสาหัสแน่นอนร่างเนี่ยกระเด็นลอยไปตกใส่ท้ายกระบะ
โอ้โห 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 น่าสงสารอ่ะ โอ้โห
ก่อนคนขับนะคะก็คือเร่งเครื่องค่ะหลบหนีโอ้ยกลัวจะโดนจับมาก 14 กิโลเมตร
อ่ะ โอ้โห
นำร่างไปโยนทิ้งภายในซอยตรงข้ามวัดบางพลีน้อยค่ะ
โอ้โห กะจะปิดปากเขาโอ
ใช่อาจารย์เหตุการณ์ดังกล่าวนะคะทำให้นายบุปผาบาดเจ็บสาหัสข้อมือเนี่ยหักเลยค่ะอาจารย์คุณผู้ชมแล้วก็ขยับตัวไม่ได้และที่สำคัญเนี่ยสาหัสจนกระทั่งเหมือนกับว่าอาจารย์เลือดเนี่ยข้างในสมองด้วยนะคะแหมอาจารย์
้ อ้าว ทำไมอ่ะ
แบบเนี้ยต้องโดนแน่
โอ้โหโดนโอ้โห
โดนแน่โดนโทษหนักๆอาจารย์แบบนี้มันคือประมาทถูกไหมคะและการที่เขานำร่างของคนเนี่ยไปโยนอย่างเงี้ยยังกับไม่ใช่คนทำอย่างเขาเป็นสิ่งของอ่ะ
โอ้โหโดนแน่สีหน้าสีตาออกเลยเนี่ยลูก เออ โอ้โห แต่ว่าโหดเหี้ยมมากเลย
เขาต้องเล็งเห็นได้ด้วยนะว่ากรณีนี้ทำให้คนตายได้อาจารย์จัด
โอ้โห โอ้โห โอ้โหจัดเลยโอ้นี่ยุเลยยุส่งเลยเนี่ยคืออย่างนี้ท่านผู้ชมครับกรณีถ้าเรานะครับขับรถนะครับไปชน
ค่ะ
บุคคลก็ดีหรือทรัพย์สินของผู้อื่นใดได้รับความเสียหายก็ดีถ้าไม่หยุดให้ความช่วยเหลือกฎหมายบอกเลยครับผิดนะตามมาตรา 78 แห่งพรบจราจรทางบกนะครับคือมีโทษจำคุกไม่เกิน3เดือนหรือปรับแต่ 2,000 ถึง 10,000 บาท
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วกรณีแบบนี้ที่ภาพปรากฏหน้าจอนั้นถือว่าเป็นการประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส
ค่ะ
โทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 300แต่กรณีที่ชนเขาแล้วเอาร่างที่กำลังนอนแบบบาดเจ็บสาหัสไปโยนทิ้งเพื่ออะไรเพื่อให้เขาเจตนาที่เขาถึงแก่ความตายแต่ปรากฏว่าเขาไม่ตายเมื่อไม่ตายปุ๊บก็จะผิดฐานพยายามฆ่าสิคือผิดตามประมวลกฎหมายอาญาอันดับแรกก่อนนะฮะมาตรา
ค่ะ
288 ประกอบมาตรา 80 รับโทษ2ใน3เนี่ยเพราะว่าการฆ่าผู้อื่นนั้นตามปอาญามาตรา
ค่ะ
288 นั้นโทษสูงสุดคือประหารชีวิตรองลงมาก็คือจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่15 ปีถึง 20 ปีส่วนพยายามรับโทษ2ใน3กรณีที่คนขับรถกระบะไปชนเขาบาดเจ็บสาหัสและเอาไปโยนทิ้งเพื่ออะไรเจตนาให้เขาตายเพื่อจะได้ไม่มีพยานหลักฐานในการปิดปากตัวของผู้บาดเจ็บหรือผู้ตายไปในตัวพฤติกรรมโหดเหี้ยมมากเหี้ยมจริงๆ
ค่ะ ค่ะ อีกนี่จะเป็นคำอื่นแล้วอาจารย์
ไม่ใช่คือมันชัดๆนะลูกคือเกิดมาไม่เคยเจอนะคือที่ผ่านมาหลายปีเพิ่งเจอเคสเนี่ยเอาเขาไปทิ้งเพื่อเขาตาย
แย่อะอาจารย์แต่เวลาหมดลงแล้วโหโหดเหี้ยมจริงๆคนสมัยนี้คุณผู้ชมคะถ้าใครมีข้อกฎหมายอะไรที่สงสัยนะคะสามารถส่งมาที่เพจ Facebook ของข่าวเย็นประเด็นร้อนค่ะเพราะเดี๋ยวบุญจะชงอาจารย์สงจะเป็นคนตอบสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่ไปก่อนนะสวัสดีค่ะ
แล้วเจอกัน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ
ช็อปสินค้าของดีทั่วไทยกับพี่ไพรที่ Thailand Postmart